สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็จะจุดต้นผ้าป่าทุนการศึกษาบ้านสอฤาษีนะคะ
ผ้าป่าการศึกษาก็เพราะว่าขอให้ลูกเราตั้งใจเรียน
อือหือ
ขอให้ลูกเราเป็นเด็กดี
ตั้งกล้องมันคือคนคักเนาะ
มันกับเบียวคือคนนี่แหละ
จะบ่อยู่
นี่ก็
โตกระเบิง
แงกอยู่
โตกระเบิงกล้องนี่ที่เราก็ขากล้อง
ใกล้ไปเด้อปิดเสียงเพลงนี่นี่
เอาไปดูแลนะ
10,000 บาทนะ
เอาเราไปดูแลนะ
จะห้อย
มันจะความบ่นี่
เอาเราไปดูแลนะพี่แอนพร้อมเลยเอาไปดูแลนะ
ต้นหนึ่ง
แล้ว
สาวให้พ่อบ้าน
จะไปไหนแล้วเนี่ย
ก็พูดแล้วไปเอง
ไปโสดทำงานไปไหน
สองไหม
เอาของไปเก็บบ้านก่อน
ใช้ไหม
ป้าขอพรอะไรนะ
เดี๋ยวของหายไหม
เดี๋ยวยายจะไปติดก่อนนะคะ FC
ของพี่นะ
เอา
มันมีอะไรบ้าง
ไปอ่ะ
มันมีอะไรบ้าง
เอาแบงค์
สาธุ
เอาแบงค์
ไอเดียวพาแบงค์นะกลัวหาย
ปู่ประทานพรให้ลูกด้วยรางวัลที่หนึ่งต้องมาต้องมาสาธุถึงคิวลูกแล้วนะปู่
มีคนแย่งเลย
มีแต่คนแย่งรางวัลที่หนึ่งนี่เขาเนี่ย
ฮะ
เอารางวัลที่สองก็ได้ผมอ่ะ
คน55 ล้านคนจองรางวัลที่หนึ่ง
เยอะมากๆเลย
ไม่เท่าไหร่หรอกนะ
ไม่เคยได้ยินเลยว่าใครจะถูกแต่ละงวดอ่ะ
โอ้กับเพื่อนก็ยังไห้บ่ครบเนาะ
ต้นผ้าป่า
ขอกันหลายโพด
มันไม่มีคนถูกนานๆจะถูกคนนึง
การศึกษา
ขอกันหลายคนเนาะ
แต่ว่าต้องมีตัวเลขมาแม็กต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อไป
เป็นผ้าป่าการศึกษานะ
ติดก่อนแล้วเดี๋ยวแม็กต่ออีกทีนึงพับมุมนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะหลุด
ใช่ไหม
นี่ครับนี่ปากกันนี่
ไปได้ต้องพับมุม
เออเห็นไหมน่ะนั่นแหละสุดยอดจริงไปที่ยัง
กับกล้องคนใหม่ของป้านะ
นั่นแหละครับ
ไปหลาย ๆ มุมสิครับอย่ายืนอยู่มุมเดียวดิไปหลาย ๆ มุม
ป้าจะเอา60 ล้าน
ถ้าหมดแต่30 60 90 100เลยละ
สองตัวสามตัว
อ๋อที่30ของลุงป้าก็ยึดมาด้วยใช่ไหม
หมดเลยเพราะสมองของเมื่อกี้ก็ยึดหมดเลย
โอเค
หมด
โอ้เราไปรวมป้า
เอาละยายไปหาปูอยู่บ้านก็เอาละ
เออไม่เป็นไร ให้ป้าไปก่อนก็ได้ยายเอาทีหลังก็ได้
เข้าใจ
รับบัตรคิวค่ะ
รับบัตรคิวแล้วเหรอคะปู่บอกว่าถึงคิวใครแล้วก็เอาไปเลย
แล้วสมอนรีบไหมล่ะ
ยังไม่รีบ
โอ้ไม่รีบก็นั่นแหละคิวสุดท้ายนะฮะไม่รีบก็คิวสุดท้าย
เดี๋ยวไอเราอุตส่าห์เห็นก็อายุเยอะให้รีบถูกก่อนจะไม่รีบ
รีบ
ไม่เป็นไรงั้น
คิวสุดท้ายครับคิวสุดท้าย
เออคิวหน้าเป็นของยายไง
ตอบใหม่นะพี่หมอนมันจะไม่มีโอกาสได้ถึงคิวนะ
รีบไหม
ดูอายุด้วยนะพี่หมอนก่อนตอบ
ยังไม่รีบเหลืออีก4 ปีอยู่
โอ้กำหนดปีเลยเหรอ
อยู่แค่70ทำไมต้องอยู่อีก4 ปีอ่ะ นี่เท่าไหร่67
อ๋อก็ตอนนั้นบอก
ย่าง68แล้วนะ
บอกเจ้าว่า5 ปีใช่ไหม
บอกตั้งกี่ปีมาแล้วอ่ะ
เพิ่งได้ปีเดียวเอง เจ้าอย่ามาคืนคำสิ
อยู่นาน
มันอยู่ในคลิปอยู่นะ
แล้วสมอนอะไรนะ
คนนั้นอ่ะ
เท่าไหร่แล้ว
ไม่อยากแก่
6 71
67
67
อ๋อหนูจะมีลูกแม็ก
สู้ๆเลยอีก3 ปี
ไปในบ้านมาดูก่อนที่มันพอหรือเปล่าเอามา สำรองก่อน น้ำมูลทำที่บ้านทำมันรายงานมีแม็กอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้สอง จะได้หนึ่ง
คนถ่ายหลายว่าเปิดเพลงฟังกันนะ
ขนาดบอกคนเข้ามา
วันนี้ปวดหัวทั้งวันเลยวันนี้ก็ ทำคิดได้นิดนึง
จะปวดหัวอย่าง
ปวดหัว ทำงานหนัก จับป๋าว่าปวดหัว ดูแม็กให้ก่อน ไม่ยังบาง ง่ายปูน
ขอยาปูนอย่าปูกระเบื้องมือนะ
ทำยังไงก็ได้ที่น้องไม่ร่วงนะคะคือ ทำบุญชาตินี้ชาติหน้าขอเจออีกชาติหนึ่งก็พอ
ถามเขาหรือยัง
ไม่ถาม ไม่ถาม
ลุงให้เจอไม่รู้
ถามลุงกับป้าเขาหรือยัง
ทำไม เหมือนเสือเลย
คืออะไรนะ
ขอเจอชาติหน้าเสือบอกว่าไงไปไกล
เขาบอกทำบุญชาตินี้ขอเจอชาติหน้าอีกชาติหนึ่ง
ๆเสือบอกว่าพอแล้วชาตินี้พอแล้ว
เสือเคยบอกว่าพวกพี่อยู่กับเขาแค่5 นาที
เขาอยู่
ผมอยู่มาตั้งกี่ปี
เขาเหนื่อยแล้วเขาพอแล้วเขาบอก
ประสาทนี่มันหลอดก่อนเป็นอย่าง
หมดเวรหมดกรรมแล้ว หมดเวรหมดกรรมแล้วเขาบอก
เรียบร้อย
เอาให้เร็วๆนะ
หมดแล้วนะคะ
ให้คุ้มค่าได้จะไปหลัง
เดี๋ยวรอต่อแม็กนะคะ ต่อให้ยาวๆจะได้สวยๆนะคะ FC นะคะโอ้ยเบื้องหลังเพียบเลยนะคะ FC ดู
เจอเหรอ
มีแต่สวยๆนี่ไง นี่เบื้องหลังนะคะ
ที่เหรอบอก
ฮะ โอ้
เดี๋ยวสมอนต้องติดอีกสักประมาณ5 ใบอ่ะ มันถึงจะยาวสวย
ไอ้ที่ได้ไหมเมื่อคืนเนี่ย
เออ
เรามาทำบุญนะเป็นยังไงทั้งหลายกันเลย
เอาเขาทำแล้วไงเจ้าทำหรือยังนะก่อนจะพูดนะตัวเองไปติดหรือยังเขาติดคนแรกเลย อย่านะ อย่านะ
ยืมก่อนก็ได้
เออ
เอามายืมนะ
เออ ยืมก่อน
ยืมทำบุญนะ
ยืมก่อน
ยืมไม่ได้ทำบุญเขาไม่ให้ยืมกัน ติดหนี้ไปฮอดชาติหนาไม่อยากพ่อชาติหนา
หรือชาติหนานั่นขี้ใจก็ได้ดอกแต่นายืมชาติเดียว
เปล่าขี้การทวง
นั่น
เขาบอกว่ายัง
พี่คานไปท่วงซานา
งั้นก็ยืม
ชาตินี้ก็พอแล้ว
ชาติหน้าจะจ่าย เอาที่ยายสมรเอามาแล้ว โอ้ย
โอ้ยยังจะให้ตามไปทวงอีกเนาะ
ทีโวด
นะ อย่ามาทำตาหวานใส่ยายนะ
ข่อยยังบ่ได้กินข้าวจะกอดข่อยเลยเมื่อคืนนี้เด้อ
เหรอ ค่าอะไรนะ
จะกอดข่อยเมื่อคืนนี่
โอ้เหรอโอ้อ่ะเดี๋ยวยายให้แถมอีกก็ได้ ยายแถมให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะอีกทีหนึ่งสงสารกางเกงยีนจังเลยเนี่ย
เล่นน้ำเหล้าว่าได้เปลืองโตยายสมร
อ๋อเหรอโอ้โห
จะแต่อังเขาอย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอเออ
มาแล้วเป็นแถวเลยเต็มเลย
ไปแม่เล่นมานี่
ไปแล้ววันนี้ไปไปไป
ได้แม็กแล้วเหลือเงิน
เบอร์10
นั่นไงเงินกองอยู่
เงินได้ตั้งหลายเมื่อวานนี่ทำบุญแค่200นี่
โอ้ยเฮ็ดตัวใดก็ได้บุญคือกัน โอ้ยลมนั่นเห็นบ่ ขากล้องไม่แข็งแรงนะคะ FC
คือคนนั่นล่ะ
มันยังหัวด่วนเด้อ
สูงคนนั่นล่ะ
แต่มันตกนี่มันแตกเลยได้นี่
แม่นแล้วเจ้าเขามาตั้งสูงหมดเนาะ
มันบ่แข็งแรงเนาะเอาลูตูดลงหน่อยนึงก็ได้
นั่นนั่นนั่น
นะมันจะเพิดน้อยเดียวกับสิความอย่างเดียวเลย
มันเฮ็ดคือคนหักขากว้างอะไร
เออมันก็ดีอยู่
กระเด้งกระดองแต่ถูใส่ผิด
เออ
เดี๋ยวจึงฟังกันนะ
ยังไม่ทันได้8 นาทีเลย
ปิงปังเลย
มีลูกบ่ละป่ะ
ใส่ทางไหนนะ
มันมีลูกมันจะมันใช่เบอร์มันไหม
ดูแล้วมันแล้วกินไม่ลง
ได้แล้ว
กินไม่ลงกินค้าง
สูงอีกป่ะ
อะไรอ่ะ
ไปเหน็บกลางเลย
เอานี่เหรอ
ผู้ลองมึงเพลงหนึ่งก่อนนะมันมีลิขสิทธิ์ป่าวะไอ้สมอนลงให้หน่อยเด้อ
อะไรนะ
ให้บังไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเข้ามาตรงนี้
บางใครยกลบกล่องนี้
ใครยกลงเขาร่วงเนาะ
ครับ
ผมจะทำงานครับ ผมจะทำบุญใครอย่ามาขวาง
อ๋ออย่าฝังบุญใช่ไหม
เอออย่าขวางบุญเอายาอาชีพมาแล้วนะครับยาอาชีพมาแล้ว
เรียชีเขาลืมบอก
ฮะ
เด็กบอกไข่ดาวไข่เจียวไข่อะไรก็ได้แกงไข่น้ำไข่น้ำคั่วไข่ไป
เขาบอกว่าไข่อะไร
แล้วเขาหิวข้าวเขาบอก
สองหนุ่มว่าหิวว่าไม่ว่าข้าวอะไรสองหนุ่มว่านะ
โอ้นี่มาอีกเต็มเลย
ตามเขานะ
หิวข้าว
ไข่เจียวไข่ดาวไข่อะไรก็ได้บอก
คั่วไข่แกงไข่ยาย
ทอดไข่ใส่ปลาแดกเป็นยังมือนั่นแหม
ไปจะไป
เดี๋ยวจำไว้นะใครทำเท่าไหร่เพราะจะได้นับ
บ่ว่างบ่ว่าง
พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้อง
จะชีมาแล้วเปิดเพลงดีกว่าไหม
ครับ
ลงชื่อผมด้วย
ยาอาชี20,000สาธุ
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ย
ยาสิขออะไรเนาะยาสิ
ยาชีขออะไรเนาะ
ขอให้มีงานลำเยอะ
ถ้าได้งานแล้ว ว่าถือกันนะลูกเอ้ย
ว่าถือเขียนได้
ลูกรู้ใจแม่รู้ลูกรู้ใจแม่มากเลย
ขนาดนี้โอเคนะป้านะ
เป็นสียังไง
ป้าขนาดนี้โอเคนะ
อันนี้ได้เป็นอยู่บ่
ไม่เอาลูกใส่ดูค่ะ
ดูใจแม่เหลือเกินลูกเอ้ยไปกับข้าวก่อน
ขึ้นเลยเด้อวางขา
เอาแล้วบ่
ๆเปลี่ยนไปเลยไปลงคลิปกัน
เรื่องยังไรแต่ค่อยเรื่องสองคิด
โอ้ก็คือกันนะนี่คลิปที่สามกำลังตัดอยู่นี่
อันนี้ stop เลยไหมจ่ายรอบเลย รอบเขาจะตัดเลย อันนี้ที่เก่าอยู่
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ยายสมรฟังกันเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ